จังหวัดน่านค่ะจัดการแข่งจัดงานแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานประเพณีถวายทานสลากภัตที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง ที่มณฑลพิธีริมแม่น้ำน่านบ้านแสงดาวตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่านและหน่วยงานภาครัฐเอกชนจัดการจัดงานแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในงานประเพณีถวายทานสลากภัตวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงโดยมีนายบรรทูลล่ำซำรองประธานกรรมการมูลนิธิรักป่าน่านในพระราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี
การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีการแข่งเรือ ซึ่งถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวน่าน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน และสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยมีเรือเข้าร่วมการแข่งขันทั้งเรือใหญ่ เรือกลาง และเรือเล็กจากต่างจังหวัดและต่างประเทศ พร้อมกิจกรรมการประกวดกองเชียร์จากชุมชนในจังหวัดน่าน สิบสี่ ชุมชนค่ะ และการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นน่าน สร้างความยิ่งใหญ่และคึกคักให้กับงานประเพณีถวายทานสลากภัตวัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวงในปีนี้ค่ะ
ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักนะคะคุณผู้ชมแล้วทางทีมงาน NBT ของเรา